เมื่อวานนี้ครับ บี เอ็น เค ได้ปล่อย เอ็ม วี เพลงที่สองจากอัลบั้ม JABAJA ซึ่งเป็นเพลงรองจากซิงเกิลที่ สามสิบแปด ของ เอ เค บี ซึ่งก็ได้ center คนเดียวกันนั่นแหละครับ แต่คุณรู้ไหมว่าใน เอ็ม วี และตัวเพลงเนี่ย มันถ่ายทอดอะไรออกมาบ้าง เรามาฟังกันได้ใน Fact A Week
แต่ตัวเองได้ไหมหากวันนี้ไม่เหมือนที่เคยตั้งใจ
อย่างแรกเลยครับผม ตัว เอ็ม วี ครับ กำกับโดยนะครับ วิทูสิริภูวปัญญาสิริ หรือก่อน บี เอ็น เค สี่สิบแปด และมิโอริโอคุบุ หรือมิโอริ บี เอ็น เค สี่สิบแปด ครับผม ตัวเนื้อเพลงใน Reborn ที่แปลไทยออกมาแล้วนะครับ สื่อถึงการที่จะไม่ยอมย่อท้อต่ออุปสรรคต่างๆครับ ต่อมาครับ อันนี้เป็น fact ทั่วไปที่เรารู้จักกันแล้วคือ รีน่าครับเคยเป็น center เพลงนี้ตั้งแต่ตอนที่รีน่าเนี่ยอยู่ เอ เค บี สี่สิบแปด และกลับมาเป็น center อีกครั้งครับในเพลงเดิม แต่อยู่ในสถานะสมาชิกของ บี เอ็น เค สี่สิบแปด ครับ ซึ่งแน่นอนหน้าครับทำให้รีน่าเนี่ยกลายเป็น member คนแรกใน สี่สิบแปด Group ครับที่ได้รับตำแหน่ง center ในเพลงเดียวกันแต่ต่างภาษากันครับผม ต่อมาครับชุดเซมในเพลงนี้เนี่ยเป็นชุดเดียวกันของทาง เอ เค บี สี่สิบแปด ครับเป็นชุดเดียวกันเลยครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมไม่แน่ใจว่าชุดนี้นะคือชุดเดียวกันเป๊ะๆหรือเปล่าเพราะผมไม่ได้สังเกตรายละเอียดเนาะเรามาพูดถึงทางด้านในการถ่ายทำครับในการถ่ายทำครับได้มอกรุงเทพซึ่งเป็นมอที่ผู้กำกับทั้งสองคนอย่างก่อนและมิโอริเรียนอยู่ในคณะนิเทศศาสตร์ครับก็ได้มอเนี่ยมาเป็นสปอนเซอร์และเป็นทีม staff ในการกำกับ เอ็ม วี ด้วยนั่นเองใน เอ็ม วี ครับสื่อถึงการที่รีน่าเนี่ยย้ายจากทีม A ซึ่งหมายถึง เอ เค บี สี่สิบแปด ครับมาสู่ทีม B ซึ่งหมายถึง บี เอ็น เค สี่สิบแปด ซึ่งก็ต้องขอบคุณคอมเมนต์ใน YouTube ของตัว เอ็ม วี เลยเพราะว่าผมก็ไม่ได้รู้ fact นี้มากนักเนาะ ต่อมาครับอันนี้จะเป็นมุมมองของด้านผมแล้วเนื้อเรื่องใน เอ็ม วี ครับสื่อถึงเนี่ยการที่สมาชิกใหม่เข้ามาในกลุ่มสังคมอะไรสักอย่างครับมักจะโดนคนกลุ่มหนึ่งครับผมมาดูถูกดูแคลนว่าเออไม่มีประสบการณ์ครับซึ่งแน่นอนครับในตัวมีมีการแบ่งทีมสองทีมครับซึ่งมันก็สื่อโดยในว่าคนในสังคมเนี่ยมันแบ่งออกเป็นสองกลุ่มครับคือทีม อาร์ บี เอ็น ขีด เอ ก็คือเปรียบเสมือนกลุ่มที่คอยมาดูถูกดูหมิ่นคุณและทีม อาร์ บี เอ็น ขีด บี เปรียบเสมือนคนที่คอยจะ support และพร้อมที่จะฝ่าอุปสรรคไปด้วยกันครับซึ่งแน่นอนว่าเป็นเรื่องปกติในสังคมครับคุณต้องทำให้เขาเห็นผลงานก่อนครับคุณต้องแบบยิงไปเลยซึ่งแน่นอนว่ามันมีคนคนหนึ่งกล่าวว่าคุณอยากจะแก้แค้นอะไรคุณก็ต้องแก้แค้นด้วยความสำเร็จซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าต้องให้เขาเห็นผลงานของคุณก่อนครับเขาถึงจะยอมรับในตัวคุณแต่ก็ไม่ใช่ทุกครั้งครับที่คุณจะทำสำเร็จและไปเยาะเย้ยใส่เขาครับแต่คุณควรทำสิ่งที่เรียกว่าคือการเปลี่ยนศัตรูเป็นมิตรครับไม่โกรธแค้นต่อคนที่นินทาคุณในตอนแรกๆซึ่งก็เหมือนกับรีน่าครับผมที่มีน้ำใจนักกีฬาก็คือไปสร้างสัมพันธ์ไมตรีกับอีกทีมหนึ่งให้เขาได้เข้าใจว่าเออเราอ่ะมีประสบการณ์นะเราอ่ะทำดีแล้วนะอะไรประมาณนี้ ต่อมาครับอันนี้ fact สุดท้ายแล้วเพราะว่ามันไม่ได้เยอะเนื่องจากเป็นเพลงที่สองของทาง เอ็ม วี นะครับผมเพลงนี้ครับถ้าเกิดคุณสังเกตดีๆมันเหมือนเป็นเพลงสำหรับการย้ายไปที่อื่นของรีนะครับ เพราะครั้งที่เป็น center ล่าสุดใน เอ เค บี โฟร์ตี้เอท ครับ ก็คือเพลงนี้นั่นแหละครับ ก่อนที่ สาม ปีต่อมาเนี่ยจะย้ายไป เอ เค บี โฟร์ตี้เอท ครับ และครั้งนี้ก็เป็นเช่นเดียวกันครับ นี่คือเพลงสุดท้ายในฐานะสมาชิกของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ของรีนะ ก่อนที่รีนะครับจะย้ายไปเป็นชิไฮนิน หรือว่าผู้จัดการให้กับวง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ซึ่งเป็นวงน้องสาวของ เอ เค บี และ บี เอ็น เค อยู่ที่เชียงใหม่นั่นเอง มีคนที่ย้ายตามก็คือออมนะครับ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อสุดท้ายแล้วเนาะสำหรับการอวยพรให้ลีนะนิดนึงเนาะก็ ขอให้ลีนะ ไปทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ ตอนที่อยู่ ซี จี เอ็ม เพราะว่าเราไม่ใช่ member เราเป็นเอ่อชิไฮนิน เราเป็นผู้จัดการแล้ว ขอให้ลีนะรับมือทุกปัญหาให้ได้นะครับผม แน่นอนว่าเมื่อคืนก็เป็นงานจับมือ ซึ่งแน่นอนว่าลีนะก็ได้พูด พูดถึงว่าเออการที่ลีนะเนี่ยจะย้ายไปสู่ ซี จี เอ็ม เนี่ยมันจะเป็นยังไงและมันจะอยู่ตรงนี้ต่อหรือไม่ และลีนะเนี่ยจะยังรักวงนี้หรือไม่นั่นเอง แต่ว่านี่ไม่ใช่อีเวนต์สุดท้ายของลีนะครับ ยังมีอีกอีเวนต์หนึ่งนั่นก็คืออีเวนต์ของงานเทศกาลกีฬาสี บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท หรือว่าในชื่อไทยก็คือเทศกาลบางกอก สี่สิบแปด นั่นเอง ก็หวังว่าทุกคนไปเชียร์ใน member ที่ตัวเองชอบนะครับสำหรับโอตะ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ทั้งหลายครับสำหรับวันนี้ครับผมทีชัยนันท์ครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อน แล้วเจอกันใหม่เมื่อมี fact ที่ผมอยากจะทำเพิ่มนะครับใน bonus fact สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ